เห็นไฟแล้วนั่น อุโมงค์นี้นี่คือลอดใต้น้ำใช่ไหมครับน้องแคร์ อืม
เมื่อไหร่จะไปเร็วๆอ่ะ
กำลังจะไปแล้วเนี่ย
ทำไมมันไม่เร็ว
ค่ะลูกกำลังไป
แต่มันจะดูดหนูเฉย
อืม มีไฟกระยิบกระยับเลย
ว้า มาแล้ว มันดูด
เรากำลัง
ยิบกระยับ
ว้าว
อันนี้ก็ เราไปอย่างเดียวใช่ไหมเราไม่มีกลับแล้วถ้าไปกลับมันกี่หยวนนะฮะ
ไปกลับคนละ100 หยวนค่ะ
อ๋ออันนี้ไปอย่างเดียวคนละ50เด็กคิดไหมฮะ
เด็กถ้าต่ำกว่า1 เมตรไม่คิดแต่ถ้าต่ำกว่า130 เมตรคิดครึ่งราคา
โอ้นี่มีกาแล็กซี่ด้วย
นรก ข้างหน้านรกอาเขต
มีไฟส่อง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลิงลิงเหรอ
ถ้า เนี่ยครับ
ลิงกุกกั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 ก
ยาวเท่าไหร่
นรกเหรอใช่อันนั้นนรก
เท่าไหร่
แต่เราจะไป
กิโลนึง พ่อถูกกันใหญ่
เฮ้ยนรก นรก
นี่ก็
นรกนรก
นรกเหรอ
ใช่
ร้อนดินรกร้อนไหม
ร้อน
เย็น ถ้าใจเราเย็นอยู่ที่ไหนก็เย็นนะลูก
อันนี้สามมิติ
สามมิติจริงๆค่ะ
สามมิตินะฮะ ก่อนลงมาเมื่อกี้ก็เจอคนนะ เขาก็บอกว่า
เกม
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะข้างล่างแต่จริงจริงๆเด็กๆจะชอบนะอะไรแบบนี้สนุกไหมครับแบบนี้
ไม่สนุก
สนุกเนาะ
ไอ้
โอเคสนุกไหมครับ
โอ้โหผีเยอะ
สนุกเนาะ
ตายไง
โอ้ยจับกล้องใหม่ก่อน
โอ้โห สามมิติอีกแล้ว ฮะอันนั้นเล่นอันนั้นอันนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นแบบมันเป็นแบบเป็นเสื้อ
เหมือนใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ใช่ใกล้จะถึงแล้วนั่นข้างหน้าเรนโบว์เรนโบว์
อืม รู้ไหมว่าข้างบนเป็นแม่น้ำนะเนี่ย
รู้
รู้หรือเปล่า
ไม่รู้จ้ะ
รู้เลยเนี่ยพ่อบอกเลย